ครับสวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ วันนี้ขอรีวิวรถแต่เช้าให้ FC ชม ขอนำแล้วเราจะดูภาพรวมนะครับภาพรวม ตอนนี้รถของเราส่วนมากจะหันท้ายออกมา เดี๋ยวจะพาชม ตัวนี้จะเป็น ปี61 210แรงนะครับตัวนี้
ยาว6 เมตร 5
ยาว6 เมตร 60ประมาณนี้ ครับเครื่องยาว6 เมตร 60พวกกระบะนี่เป็น
โลมิเนียม
โลมิเนียมนะครับโลมิเนียมไม่ผุไม่ขึ้นสนิมตัวนี้ดีมากเลย ตัวนี้ เดิมนะครับจะมีเบาะคนขับขาดเราจัดการให้นี่ ไปทำการห่อเบาะให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ FC ดูสภาพโดยรวมสวยสวยนะครับสวยเลย
เป็นบ่อนอน
เบาะนอนนะครับเบาะนอน FC เฟอร์นิเจอร์ข้างในครบนะครับ ครบค่อนข้างสวยสวยเลยแหละไม่ค่อนข้างหรอก เนี่ย พวกเสาเสือนี่เดิมนะครับรถไม่เคยชนนะครับ สภาพใช้ได้เลยสวย ตัวนี้ราคาไม่แรงนะ FC
ดูแคสซี่
ราคาไม่แรง FC สวย พ่อแต่งวัยรุ่นให้เลย ภาพผสมกับสีสวย แต่อาจจะไม่ล้างนะ FC เพราะว่าเวลาพนักงานล้างเราไม่ค่อยมาก FC สวยสวยเลย สวย ตอนนี้เราเปิดราคาไม่แรงนะ FC เลยตัวนี้ เปิดราคาเพียงแค่790,000 บาทเท่านั้นนะครับ ยางใหม่เลย ยางใหม่ทั้ง6 เส้นเลย FC
ยางเต็ม
ยางเต็มยางใหม่ ยางใหม่เลย
ดู เมเจอร์ฝั่งซ้าย
ดูด้านนี้ ซ้าย เป็นมีอะไรครบหมดเป็นเพจเป็นเพิดมีครบนะครับตอนนี้ รถสวย รถถือว่าสวย เครื่องสวยเลย ใต้หัวเก๋งสวย ถ้าล้างสวยกว่านี้อีก ตอนนี้ติดภารกิจไม่ค่อยล้างไม่ค่อยได้อยู่เต็นท์นะครับ สวยเลยรถเดิมนะครับรถเดิม รถเดิมเครื่องนี่กิ๊กเลย เครื่องสภาพ 80% 90% ได้สำหรับเครื่องครับรอยมาร์กรอยจุดรอยอยู่ครบนะครับ สายหยอกสายยางพวกนี้รอยจุดรอยมาร์กรอยอยู่ครบนะครับ เอาฝากไว้ครับ FC
ค่ะเปิดค่าตัวมาที่
ค่าตัว790,000 บาทราคาต่อรองได้นิดหน่อยต่อรองได้ สำหรับลูกค้าเกรด A ก็ฟรีดาวไปเลยถ้าลูกค้าเกรด
ได้ตัว 210
A นะเกรด A เกรด BC ก็รองลงมานะครับสำหรับยอดจัดยอดดาว
มากันต่อที่
ตัวนี้เป็น FRR 210 ปี59นะครับรถเดิมไม่เคยเจสีเดิมเลย เฟอร์นิเจอร์ข้างในครบแล้วครบแต่เป็นตู้ ครับข้างในครบนะครับนี่จะมีเบาะขาดไม้ก็ประมาณ 3-4 แสน นี่สวยเลย
อันนั้นเดิมอยู่ใช่ไหม
เดิมครับเพราะนั้นเดิมเป็นเบาะมันเป็น
ร้อยขูดเฉย
รอยเข็มขัดมันขูดนะครับแต่เดิมนะครับจะให้เก็บงานก็เก็บได้นะครับแต่เดิม รถคันนี้ไม่เคยเคลียร์สีเลยเหมือนกันคันนั้นแหละคันนี้ก็ไม่เคยเคลียร์สี210แรงเช่นกันครับตัวนี้
6 เมตร 5
6 เมตร 5เหมือนกันครับ6 เมตร 5 6 เมตร 6ตัวนี้ปี59ครับตัวนี้ ราคาก็เบาตัวนั้นหน่อยนึง ก็อยู่ประมาณ700,000กลางๆตัวนี้ถ้าเป็นกระบะใหม่คอกใหม่ก็7กลางๆได้นะครับเพราะว่าจะทำให้กระบะคอก
อืม
ถ้าเป็นตู้ก็ราคาลดลงมาเลยครับตู้เราก็ ลดราคาลงมาให้เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำถ้าเป็นสภาพตู้ราคาจะเบา700,000ต้นได้ถ้าเป็นกระบะก็7กลางๆ ถ้าเป็นกระบะลูกใหม่คอกใหม่ก็อัพไปถึง70 89เลยนะครับตัวนี้ ยางเราเปลี่ยนไปให้ใหม่หมดเลยยาง นี่ยางไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยคันนี้ เดี๋ยวทางเต็นท์เรา จัดยางใหม่ทั้งเต็มทั้ง6เส้นไปเลย ยาง ตัวอย่างนี่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างถ้าคันนี้อยากได้เป็นคันนี้เนี่ยคันนี้รอส่งลูกค้าใน FC อยากให้จัดแบบนี้เราทำได้ครับตัวนี้ก็จบไป790,000นะครับตัวนี้โอเค ถ้าคันนี้ก็เหมือนกันถ้าจัดแบบเต็ม max แบบนี้ ราคาก็สูสีกัน ถ้าเราจัดแล้วจัดระเบียบขัดสีหัว ใส่พวกมุมข้างเป็นเลสเป็นอะไรกันชนแต่งมันจะออกมาแบบนี้แล้วครับ FC นี่
สวยๆแบบนี้เลย
สวยๆนี้เลยนี่ เหมือนกันเลย นี่
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันตอนนั้นเกิดก่อนประมาณปี2 ปี
อันนี้ปี 62
ประมาณนี้แหละ ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าเราจัดทำให้เต็ม max ไปเลย เหมือนกันคันนี้เลยได้ ราคา แต่ตัวนี้ จัดเรียบร้อยแล้วรอ
โอนวันอังคาร
โอนน่าจะเป็นวันอังคาร ได้โอน น่าไม่น่าจะพลาดอันนี้โอน เป็น FTR 240 รถ เดิมเลยรถปี 60 ประมาณนี้แหละ น่าจะ 60 มั้งคันนี้
ใช่60
ปี 60 ไม่ปี 60 เดิมทั้งคัน
เดิมทั้งคัน
เดิมไม่มีตำหนิ เดิม ผมขับมากับมือคันนี้ รถนิ่งมาก เครื่องอะไรรับประกันเลย
เดิมเฟอร์นิเจอร์
ไม่น้อยด้วย คันนี้รู้สึกว่ายังไม่ล้าง
ยังไม่ล้าง
ยังไม่ล้างมาดูข้างในโอ้ หรือผ้าปูพื้นออกแล้วทำความสะอาดรอิ่
เร มล้างข้างในก่อน
เริ่มล้างข้างในก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้พนักงานเอามาประกอบเขารอให้มันแห้งก่อน รถเดิมสวยมาก ครับสวยเลย สวยสวย แล้ววันจันทร์น่าจะประกอบเข้าให้ครบพวกนี้พวกผ้าปูพื้นอะไรพวกนี้ ต้องให้อยู่ครบครับ ว่าคนทำความสะอาดคงจะเอาออกยังไม่ประกอบรอให้มันแห้งครับ ตัวนี้ช่วงยาว7 เมตร 60นะครับ7 เมตร 60รถเดิมนะครับ เดิมทั้งเดิมมากไม่น้อยตัวนี้เลย เอกสารพร้อมนะครับ สภาพนี้ก็ได้หรือว่าจะให้จัดแต่งตกแต่งตู้
ไป
ให้มีสีสันแลบลายแลบอะไรก็ว่าไปได้หมดนะครับ เครื่องมารถใหม่แล้ว FC โอ้เครื่องสวยจริง เครื่องสวยสวยมากเลยเครื่อง น็อตตัวเดียวไม่เคยขยับเลย ดู FC ใครจะหารุ่นนี้ใช่เลยสวยมาก เครื่องน็อตตัวเดียวไม่เคยขยับนะครับ อยู่ที่เต็นท์เราเนี่ยส่วนมากจะเน้นเครื่องเป็นหลักเลย
ดูฝั่งโน้น
เครื่องคัสซี สวยมาก สวยโอ้ฝั่งนี้ยิ่งสวย สวยมากเลยข้างนี้ ด้านนี้สวยเลย เลย สวยมากนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ FC ตัวนี้ ราคาเราจัดระเบียบให้ใหม่เลย จัดระเบียบใหม่เป็นยางให้ใหม่ ราคาอยู่ที่1,50,000 1,50,000พิเศษไปเลย จัดระเบียบให้ใหม่หมดเลย แล้วก็ยางใหม่เลย
เก็บสี
เก็บสีตู้อะไรตรงนี้เก็บรายละเอียดให้เลย1,50,000ครับ ขยับมารุ่นเก่าสักหน่อยรุ่นคนตาสักหน่อย ตัวนี้เป็น175ใน FC ตัวนี้เพิ่งทำสีเสร็จ เพิ่งทำสีเสร็จตอนนี้175นะครับปี50ตัวนี้ เก็บงานสีแล้วเหลือเก็บรายละเอียดนะครับสำหรับคันนี้ราคาไม่แรงนะนี่ ราคาไม่แรง คนเจ้าข้างในครบเลยนะนี่ ราคาไม่แรง ช่วงนี้เราอัพลงมาให้เลย ราคา390,000 บาทนี่พิเศษเลย5 เมตร 50นี่เครื่องยาง NQR นะครับ NQR 150 175ทำสีให้เสร็จข้างๆเลย ตัวนี้เป็น 9J ไม่ใช่ 4J นะ FC เป็น145 145แรง กระทรวงกระสีสวย
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็สวย นี่เราทำ นี่เห็นไหม ถ้ามีแต่เบาะตรงกลาง สงสัยลูกค้าถอดออกเจ้าของเดิม แต่อื่นครบนะครับ บางว่าจะหาใส่ให้ลูกค้าให้ครบอยู่สำหรับเบาะกลาง แต่รถหัวเดิมไม่เคยชนนะครับ FC สวยเลย570,000 บาทตอนนี้
ไปกันต่อ
70,000 บาท
ทางซ้าย
สำหรับพวก10 ล้อก็ติดจองไปแล้วรออนุมัติรอโอน ตัวนี้จะเป็น 4J FC มันจะหลวมกัน ตัวนี้จะเป็น 4J นะ FC ปี น่าจะเป็นปี 47 ตัวนี้ ก็จะเป็น 4J ใช่ตัวนี้ 4J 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 9J มันจะเหมือนกันหมดมันจะเพียงแต่แตกต่างว่า 4J จะเกิดก่อน แต่ก่อนมันจะเป็น 4J และเป็นเครื่องปั๊มสายตัวนี้ ถ้าเป็น 9J จะเป็น common rail นะครับ common rail ปั๊มไฟฟ้า ตัวนี้เป็นปั๊มสาย แต่ก่อนเขาก็ยอดฮิตของเขาแหละปั๊มสายนี่ราคาไม่แรงนะ FC ตัวนี้ ราคาไม่แรง เบานิดเดียวราคาแค่
470,000
470,000นะครับ 470,000 บาท ถ้าใส่ข้อก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อย ตัวนี้เห็นไหม FC ป้ายสารคาม
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ข้างในสวยด้วย บางเจ้าว่าเอาราคาทำไมมันถูก เราขายตามรุ่นนะครับเราไม่ up ราคาแบบข้ามรุ่นนะครับ มาสภาพ ที่เราได้มาถูกเราก็ขายถูกไปเลยเอา ให้กำไรกับลูกค้าไปเลยนะครับตัวนี้
คืนกำไรให้ลูกค้า
เป็นกำไรลูกค้าไปเลย 470,000 บาท นี่ พวกเพจพวกอะไรอยู่ครบนะครับเฟอร์นิเจอร์ข้างในครบเลยสวยมากนี่ ทราบ 4J คันนี้สวยมาก เครื่องยนต์รับประกันราคา 470,000 บาท ดาวนิดหน่อย
แคสซี่
คัสซีขั้นเทพ นี่คัสซีสวยมากเลย คัสซีไม่เคยพ่นสีเลยสวยมากเลยคัสซี
กระบะ
กระบะนี่เปิดข้างได้ใครได้ชอบแบบกระบะแบบนี้ ได้เลยยาว5 เมตร 50นะครับ5 เมตร 50กระบะเป็น ผมว่าสวยกระบะแบบนี้ก็สวย เปิดข้างได้ สองชิ้น รวมแล้วก็เปิดลงได้หมดเลย ถ้าวิ่งพวกยางพาราวิ่งพวกนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับ เห็นลูกค้ามาเคยวิ่งยางพาราน่าจะเปิดข้าง ตัวนี้ใช่เลย
นะ
สภาพสวยมาก
ตู้ อันนี้ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้เป็นตู้ ก็ได้นะครับตู้10 บานอยากได้ใส่คันนี้ก็ได้ เพราะว่าตู้มันใส่ทั้งอีซูทั้งHINOได้หมดครับสำหรับตู้ช่วงยาว5 เมตร 50 5 เมตร 60ครับ เอาขยับมาอีก
เนี่ยอันเนี้ยตัวอย่างคอก
นี่เริ่มให้ FC ดูนี่ตัวอย่างคอก ตัวนี้เป็นคอกใหม่นะครับพอบังเอิญลูกค้าไม่เอาคอกเอาเขา เป็นกระบะคาโก้ไปแล้วก็ถอดไว้ ก็รอใส่คันอื่นไปนะครับ
จะได้คอกใหม่เหล็กใหม่ทั้งหมด
ครับตอนนี้คอกใหม่ครับคอกใหม่เหล็กใหม่นะครับ MR 130 แดงปีน่าจะปี57
57
57รถสวยมากครับรถเดิมไม่เคยเจสี กระบะเป็นโลมิเนียมนะครับนี่ ไม่มีผุรถสวย
เฟอร์นิเจอร์ครบ
ปี 57คนนี้ครบนะครับคนในใจ เฟอร์นิเจอร์นี่สวยมากเลย ไม่มีตำหนิเลยเฟอร์นิเจอร์ สวยสวยมาก ราคาไม่แรงนะ FC ราคาแค่ 470,000 บาทตอนนี้ 470,000 บาทยางเต็มทุกเส้น ราคาก็คุยได้ครับคุยได้ ตัว10นี่10ล้อเปลี่ยนสีหมดไปแล้ว นี่ตัวนี้เป็น150แรงตัวสั้นนะครับ FC ใครที่หาตัวสั้น4 เมตร 30ครับตัวนี้ ราคาไม่แรง FC เราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทางกระบะใหม่คอกใหม่ไปเลย ราคาอยู่600,000ต้นๆตัวนี้ เก็บงานใหม่ไปเลย
ปี57
ปี57 58นี่ประมาณนี้แหละตอนนี้ยังไม่ได้เล่มมา เพิ่งติดไป รถสวยรถ
สภาพยังไม่
จอด
สภาพยังไม่ได้ล้างใช่ไหม
ไม่ได้ล้างเลยเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย คัสซีสวยมากเราเปลี่ยนพวก ไม้ตรงขางนี่เป็นให้เป็นเหล็กไปเลย ข้างในดูยังดูไม่ได้ล้าง
เพิ่งมาถึงเมื่อคืน
การความร้อนเป็นบางแดด ยังไม่ได้แกะเลยจ้ะพลาสติกอะ
พลาสติก
แต่ของเก่าเขายังไม่ออกเลย FC ลองคิดดูว่าสวยขนาดไหน ผมว่าสวยมันสวย เดิมเดิมไม่มีตำหนิ นี่พวกนี้จะเป็นผ้าใบคลุมนะครับ ที่มีรอยเป็นรอยผ้าใบ แล้วก็ขัดสีขัดออกเป็นทำสีใหม่ สวย FC ไม่ได้เลย กระทรวงกระซีสวย ราคาไม่แรงราคาอยู่ถ้าเก็บงานแล้วก็600,000ต้น มาขยับมา